ครับก็ สวัสดีนะครับผมสันติเพชรนะฮะ วันนี้เราจะมาทำ ช่วงจักรยานประกอบจักรยานล้อหน้านะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ ครับผมก็ เอางานออกมานะฮะ เอาชิ้นงานมันออกมา ชิ้นงานที่ผมใช้นี่ก็เป็นชิ้นงานของอาจารย์นะครับผม บอกกันตรงนี้เลยดีกว่านะฮะ ผมก็เอามาเพราะว่ามัน น่าจะใช้ได้หมดนะฮะ ที่บอกให้ขนาดผิดแล้วความตั้งใจในการทำงานนะครับผมก็ มีวิธีแก้ของผมนะฮะ ผมก็เอางานของอาจารย์มา rotate นะครับ rotate ไปเลย เจ็บอ้าวไม่ได้ สักครู่ ติ๊กถูกนะครับผม อ๋อเสียบเข้าไป ครับจริงๆมันก็ไม่ได้ยากหรอกครับ ฮะตอนวาดน่าจะยากกว่านะฮะ ต่อไปก็เอาคอมันออกมา ฮะคลิก mate กับท่อกลางนะครับ mate มันเข้าไป ฮะติ๊กถูกติ๊กถูกนะครับ มันเลื่อนได้ทำไงให้มันไม่เลื่อน ทำไมครับ ทำไงวะ ทีนี้ เราต้อง เอ่อ mate mate plane มันนะครับ mate plane ออกมา เลือกที่ right นะฮะเลือก นะฮะแล้วก็เลือก plane อีกอันนั้นนะฮะเป็น right เหมือนกัน แล้วเราก็ mate กันนะ มันก็เป็นอย่างนั้นนะ นะฮะต่อมาเลื่อนขึ้นบนได้ทีนี้เราก็ mate อีก mate top นะครับ top กับ top นะใช่ top กับ top นะครับ ครับแล้วเลือก mate นะฮะ mate มันก็เป็น parallel นะฮะติ๊กถูกนะครับผม จะได้ลักษณะนี้ นะฮะ ต่อไปก็ติ๊กถูกไป ต่อไปเราจะเอามาอีกก็คือเสานะฮะ เสาจักรยาน เขาเรียกว่าอะไรวะ ผมก็ไม่รู้ ข้างบนนะฮะข้างบนกับข้างบนนะฮะ mate กัน mate กับตูดมันนะฮะ ฮะ ติ๊กถูกครับผม คอมันก็ต้อง mate ด้วยกันนะฮะก็ได้จักรยานแล้ว ต่อไปเราจะเอาน็อตออกมานะฮะ เลือกที่ design library นะครับเลือก to add in now เราจะเอาประเทศไหนนะฮะเลือกเอานะฮะ ผมไม่ชอบญี่ปุ่น ฮะเลือก cross flag ออกมา อืม อืม อ่า ได้มาสองอันแล้ว อันแรกเนี่ยจะไปติดข้างหน้านะฮะ เราเลือกที่คอของมัน แล้วกลับมาซะหน่อย เอาอยู่ที่ตูด ก็ติ๊กถูกนะฮะ เราก็จะเลือกที่คอข้างล่าง กับคอตรงนี้นะฮะ ติ๊กถูก เอาเชียร์มันอยู่ข้างล่าง เอาใหม่ เอาใหม่ ครับผม เลือกที่คอ แล้วก็คอตรงนี้นะฮะ ขอบคอ ป้าบ ได้นะฮะ ติ๊กถูก ทีนี้ตรงนี้ก็จะเมทกับตรงช่วงคอนะเหมือนกัน แล้วกลับทิศมันขึ้นมา ลองดึงนี่ ดึงไม่ได้ เอาใหม่นะครับ ชิ้นงานน่าจะอยู่ต่ำไป เอามันขึ้นมา อ่า เสร็จแล้วเราก็เมทอีกครั้งนะฮะ เมทคอนี้ กลับทิศมัน ปั๊บ ดึงมันขึ้นมา ทีนี้เราทำให้มันพอดีนะครับ เราก็จะขอบตรงนี้นะครับ เมทกับขอบคอล่างสุดนะฮะ อ่า ได้นะครับผม ติ๊กถูกไปครับ ก็เสร็จในส่วนนี้นะฮะ ต่อไปก็เอาที่รองสปริงขึ้นมา เอามันออกมา นะฮะ ที่รองสปริงเทาๆเนี่ยนะฮะ ก็เมทมันกับตูด ตูด ตูดเหล็กตรงนั้นนะฮะ ทีนี้เราก็เมทมันกับแท่งอีกที เมทคอมันกับแท่ง อ่า ก็จะได้ ลักษณะนี้ ต่อไปก็เอาขามันออกมา อ่า อ่า เราจะเริ่มเมทก่อนนะฮะ เมทตรง ตรงไหนดีวะ ตรงคอนะครับ คอเล็กๆ อ่า คอเล็กๆตรงนั้น ตรง ตรงนี้แหละมั้ง อืม เมทเข้ากับช่องนี้นะฮะ โอ้ แย่มันเข้าไป ติ๊กถูก ก่อนนะ เอ่อ ครับ ถูกครับ ต่อไป ก็เอาสปริงมันออกมา สปริงอะไรวะ สปริง สปริงออกมา ครับผม เราก็เลือกเมทกับพื้นล่างนะฮะ อ่า ขนานกัน ทีนี้เราก็ติ๊กถูกนะครับ เอาทำไงให้มันอยู่ตรงกลาง เราต้องเลือก plane มันนะฮะ plane ไม่ใช่ plane นะฮะ plane right plane นะครับ merge กัน ไม่ติดวะ ไม่ได้ งั้นต้องอีก plane นะครับ เป็น front นะฮะ front ของแต่ละ front นะฮะ merge กัน ตับหน้าได้แล้วนะครับผม ถูก ตรงนี้ก็จะ merge กับที่ตูดข้างบนนะครับ เติบเข้าไปนะฮะ อ่า เสร็จแล้วนะฮะ เราจะเอา เอ่อ ล้อออกมา เอาล้อออกมา เบื่อเบื่อ เบื่อแล้วนะฮะ ขี้เกียจ ทีนี้ครับ เราจะจับตรงก้านนะฮะ ก้านตรงนั้นนะฮะ เมทกับร่องข้างในนะฮะ เมทกัน อ่า ทีนี้ก็พื้นผิวของขอบนั้นนะฮะ เพลง Girl Generation นี่เพราะจริงๆนะฮะ ดุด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 นะฮะ อ่า ผมจะบ่นเรื่องอะไรให้ฟังนะฮะ ต่อไปก็ดูต่อไปแล้วกัน ผมว่านะครับ คนเราเนี่ยชอบอะไรที่สวยงามครับ ถ้าเรื่องศัลยกรรมเนี่ยนะฮะ ถ้าคิดว่ามีตังค์แล้วมันดีก็ทำไปเถอะครับ ผมเป็นผมผมก็ไม่สนใจนะฮะ ก็สวยดีนะฮะ เป็นศิลปินก็คงต้องนะฮะ นิดหน่อยนะฮะ ตอนนี้เราก็สร้างเพลงขึ้นมา mirror นะฮะ ก๊อปไปนะฮะ ก็เหลือยาง ถ้าได้ทำ อืม ผมก็ไม่รู้นะครับ ทำไมผมชอบ Girl Generation มากนะฮะ ดูแล้วมีความสุขครับ ฮะ ต่อไปเราจะเมด เมด เมดตรงขอบนั้นนะฮะ กับขอบนี้ อ่า ตอนนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณครับ